สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจคอร์สออนไลน์ตัวนี้นะครับ Google Ads 2023 นะครับ เราเน้นไปที่ Search Ads ครับ วันนี้ผมขอมาอธิบายสั้นๆ เพื่อให้คุณเห็นภาพว่าคุณจะได้รับอะไรบ้างจากคอร์สตัวนี้นะครับ มาดูกันที่หน้าจอเลยนะครับ สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย คุณจะมีความเข้าใจวิธีการทำงานของโฆษณา Search Ads ครับ เพื่อทำให้คุณเนี่ยสามารถทำโฆษณามีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยเราจะเรียนทฤษฎีกันนะครับ ว่าการทำงานโฆษณา Search Ads เป็นอะไรบ้าง ในคอร์สนี้เราจะเรียนทฤษฎีส่วนหนึ่ง แล้วก็ลงมือปฏิบัติเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในทฤษฎีเนี่ยมันมีความสำคัญเพื่อให้คุณเห็นภาพวิธีการทำงาน เพื่อคุณจะสามารถใช้ฟีเจอร์ต่างๆของ Search Ad ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ถูกต้องนะครับ เราจะเรียนรู้พื้นฐานตัวนี้กันครับ อย่างที่ 2 เลย คุณจะสามารถสร้างโฆษณาได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ผมจะสอนคุณวิธีการเปิดบัญชีโฆษณาแบบนี้เลยนะครับ ตามหน้าจอเลยนะครับ นี่เป็นบัญชี Google Ads นะครับ ถ้าคุณยังไม่มีบัญชีนี้นะครับ เราจะสอนคุณ สร้างโฆษณาเปิดบัญชีตัวนี้แล้วก็สร้างโฆษณา ถ้าคุณมีบัญชีนี้อยู่แล้วก็ยิ่งสบายมากเลยครับ ก็จะสอน ทำโฆษณาบนบัญชีของคุณเลย โดยที่ผมจะให้คุณเนี่ยทำในโครงสร้างที่ถูกต้อง แล้วก็อยู่บนบัญชีนี้เลย เอาไว้เป็น template เอาไว้ให้คุณสามารถเรียนรู้ทำตัวต่อๆไปได้นะครับ ก็คือตัวนี้เลย นะครับ อย่างต่อไปเนี่ยคุณจะได้เรียนรู้การเทคนิคการใช้ keyword นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เป็นหัวใจที่สำคัญเลยสำหรับคุณที่อาจจะเคยลองทำ Google Ads มาแล้วเนี่ยบางท่านเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยยังไม่ทราบเลยว่า keyword ที่ควรจะใช้บนโฆษณา Search Ad เนี่ยควรจะใช้แบบไหน จริง ๆ แล้วเขามี 3 แบบนะครับ แต่คนส่วนใหญ่เขาใช้แค่แบบเดียวเอง เพราะงั้นเราจะมาเรียนรู้ว่า ในสถานการณ์แต่ละสถานการณ์เนี่ยควรใช้ keyword รูปแบบไหนน่าจะเหมาะสมนะครับ การใช้ keyword ที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยเจาะหากลุ่มเป้าหมายได้ตรงมากขึ้น และจะทำให้คุณประหยัดค่าโฆษณาด้วยนะครับ โฆษณาจะไม่ไปแสดงสเปซสปะใน keyword ที่คุณไม่ต้องการนะครับ เราจะเรียนรู้ตัวนี้กันด้วย อย่างที่ 4 นะครับ คุณจะเรียนรู้วิธีการเขียนข้อความโฆษณาที่ถูกต้องครับ ข้อความโฆษณาก็ประมาณนี้ครับ อย่างหน้าจอเลยนะครับ นี่เป็นโฆษณาของ SME JUMP นะครับ ตรงนี้เรียกว่าข้อความโฆษณาครับ นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันวิธีการเขียนข้อความโฆษณาที่ถูกต้องอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นแบบ best practice ที่ Google แนะนำเลยนะครับ เพื่อจะทำให้ คุณโฆษณาของคุณเนี่ยดึงดูดความสนใจของกลุ่มลูกค้าสู้กับคู่แข่งของคุณได้ แล้วก็ทำให้คุณเห็นด้วยว่าจะเขียนข้อความโฆษณาอย่างไหน แบบไหนถึงจะทำให้คะแนนคุณภาพของคุณดีมากขึ้น Google ให้คะแนนคุณภาพคุณเยอะๆ โอกาสที่ค่าโฆษณาของคุณถูกลงก็มีมากครับ เราจะเรียนรู้เรื่องนี้กันด้วยครับ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนรู้นะครับ คุณจะสามารถใช้ฟีเจอร์ที่สำคัญเพื่อทำโฆษณาให้อย่างมีประสิทธิภาพ ฟีเจอร์ในการทำโฆษณามันไม่ใช่แค่ทำโฆษณาแสดงบนหน้า Google แบบนี้ได้อย่างเดียวนะครับ มีฟีเจอร์แบบนี้ด้วยและอย่างอื่นๆอีกนะครับ ฟีเจอร์แบบนี้เช่น คลิกที่โฆษณาของคุณไปที่ Facebook ของคุณ คลิกที่โฆษณาของคุณไปที่ Line OA เพื่อให้เขา add Line ของคุณ อะไรแบบนี้มันเป็นฟีเจอร์ที่ Google เขาให้มา ซึ่ง เราจะมาเรียนรู้กันว่ามันมีอย่างไหนบ้าง แล้วก็ในเวอร์ชันล่าสุดนี้ปี 2023 เนี่ยฟีเจอร์เหล่านี้มีการอัปเดตนะครับเขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Asset หรือชิ้นงาน ถ้าคุณเคยใช้ ฟีเจอร์ เวอร์ชันเก่าเนี่ยมันอาจจะเรียกว่า extension นะครับ ตัวใหม่นี่เรียก asset เราจะมาทำความคุ้นเคยกับเวอร์ชันใหม่ๆกันนะครับ ก็เป็นตัวนี้ ซึ่งผมจะแนะนำฟีเจอร์ที่สำคัญที่ Google เขาบอกว่าเป็น best practice ที่คุณควรจะใช้นะครับ อยู่ในตัวนี้เลยครับ แล้วก็เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ คุณจะสามารถใช้เครื่องมือต่างๆ ที่น่าใช้บน Google Ads นะครับ ตัวอย่างเช่นมันมี Keyword Planner นะครับ เครื่องมือที่คุณสามารถจะเจาะหา keyword ที่คุณต้องการได้ว่าในธุรกิจของคุณเนี่ยควรจะมี keyword อะไรบ้าง และยังเข้าไปดูได้อีกว่าแต่ละ keyword เนี่ยมีคน search เยอะ search น้อยค้นหาเยอะหรือค้นหาน้อยนะครับ ราคาค่าโฆษณาอยู่แถวๆประมาณเท่าไหร่ เครื่องมือตัวนี้ใช้ได้ฟรีนะครับ หลังจากที่คุณมีบัญชี Google Ads ตัวนี้ เราสามารถที่จะเข้าไปใช้เครื่องมือตัวนี้ได้ฟรี จะมีเครื่องมือที่เรียกว่า Keyword Planner อยู่นะครับ ผมจะมาสอนคุณวิธีการใช้เครื่องมือเหล่านี้ และยังมีเครื่องมือตัวอื่น ๆ อีกนะครับ เราจะมาเรียนรู้ว่ามันมีเครื่องมืออะไรที่ช่วยคุณทำโฆษณาด้วย และสุดท้ายนะครับ หลังจากที่คุณสร้างโฆษณาได้แล้ว เราจะมีแบบฝึกหัดให้คุณทำเลยนะครับ เพื่อให้คุณเขียนข้อความโฆษณาคิด keyword แล้วผมจะเปิดให้ดูว่าตัวอย่างที่ผมทำเป็นอย่างไร เพื่อให้คุณเข้าใจมากขึ้น สุดท้ายแล้วพอคุณ run โฆษณาได้แล้วเนี่ย ผมจะมา เล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับผลลัพธ์การทำโฆษณา เราจะมาเรียนรู้วิธีอ่าน และวิเคราะห์ผลลัพธ์ของการทำโฆษณานะครับ เพื่อให้คุณเห็น รู้จักความหมายเบื้องต้นในแต่ละผลลัพธ์โฆษณา เช่น impression คืออะไร cost per click คืออะไร อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อทำให้คุณเข้าใจว่าสิ่งที่คุณ run โฆษณาไปแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันดีหรือไม่ดี แล้วคุณควรจะมีแนวทางแก้ไขปรับแต่งยังไง นี่ก็เป็น 7 ข้อนะครับ 7 อย่างจริงๆมันเยอะกว่านี้นะครับ แต่เอา 7 อย่างที่สำคัญนะครับ มาให้คุณเห็นว่าคอร์สออนไลน์ตัวนี้ Google Ads 2023 เนี่ยคุณจะได้รับอะไรบ้างจากการเรียนรู้นะครับ โดยที่การวิธีที่เราจะเรียนรู้เราจะเรียนรู้ผ่านคอมพิวเตอร์นี้นะครับ คุณต้องมีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเราจะเปิดบัญชีโฆษณาบนตัวนั้นบนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กแล้วก็ทำโฆษณาด้วยกันนะครับ ก็จะทำแบบ step by step คุณสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้หลาย ๆ รอบเลยนะครับ เพราะเราเรียนแบบออนไลน์นะครับ ผมทำเป็นวิดีโอ step by step ให้คุณมีแบบฝึกหัดให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสุดท้ายนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่สนใจในคอร์สนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในบทเรียนครับ